สวัสดีปีใหม่เด้อจ้าเด้อมาเด้อจ้ามื้อนี้ยายณีสิพามากิน จุเนื้อเด้อจ้าเด้ออยากมาหลายมื้อเลยจ้ะนี่จ้ะมีเนื้อสดๆได้มานะน้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะน้ำจิ้มขมจ้ะกับผักเด้อจ้ะเด้อจังใดกะก่อนสิกินกะยายณีลืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่ของบ่เลือเลยซื้อเขามาจ้ะ จังใดกะก่อนสิกินยายณีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กะอย่าลืม กดติดตามให้ยายณีด้วยจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายณี เป็น YouTube ต่อไปจ้าจังใดกะลืมฝากด้วยจ้าเด้อไผกดติดตามมาแล้วกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมามากินน้ำกันจ้ะ อืม เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก อืมเนี่ยจ้ะมา อืม อยากมาหลายมื้อแล้วอืม อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มผมอ่ะอืม ขมแซ่บ อืม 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 ข้าวเหนียวพันเนื้ออืม ได้ อืม ตรงไว้จ้ะ อืม จะติดมือข้าวเหนียวใหม่ อืม เนื้อหวาน เนื้อหวานมาก เห็นเนื้อมันสดดีไปตลาดเมื่อกี้เนี่ย จัดซะเลย อืม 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 อืมอืม บาซาบิ บาซาบิพันเนื้ออืม อืม คนข้าวคั่วจ้ะข้าวคั่ว คนอืม ต้อยเข้าไป ตรงเลยจ้ะ อืม อยากได้เป็นไม้แล้ว อืม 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 น้ำจิ้มขม สุดยอด อืม โอ้ย อืม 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 พันเนื้อ พันเข้าไป อืม กินกันได้จ้ะเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ มา อืม เป็นมื้อนี่ ได้กินของสด อืม อืม ห่อข้าวเหนียว เนื้อพันข้าวเหนียว จอย มาจ้ะเด้อ น้ำจิ้มเอ็ดเอง ขมลืมตายขม อืม แซ่บ สุดยอด เนื้อ ตับบ่มีจ้ะ ตลาดเนี่ยเทหามีแต่เนื้อ ตับต้องสั่งเขาล่วงหน้า รีบไปเห็นแล้วอยากซื้อมาเลยจ้ะตรงเลยจ้ะ อืม ขมมาก น้ำจิ้ม เนื้อ อ้าว คุณ อยู่กับหลานหลานเล่นเอาได้คาบแรกอะ ยายขออัดคลิปแน่ไม่ได้อัดมาหลายมือแล้ว ปีใหม่จ้ะยุ่ง อืมครับ วาซาบิ วาซาบิ เนื้อห่อบาซาบิ อืม ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหลาย น้ำแห้ง ข้นตรงก็จ้ะ อืม เนื้อหวานหวาน มาตรงเลยจ้ะ อืม แซ่บ จิ้มเหนียวเหนียว อืม พัน พันบาซาบิผักกาดตด อืม ร้อย ข้าวคั่วเริ่มข้นแล้ว ตรงแล้วจ้ะ อืม ก็อ่อนๆ เผ็ด โอ้ย พริกป่น ไข่คั่วเองเผ็ดมาก อืม ตรงเลยจ้ะนี่นี่มากินกันด้วยจ้ะเด้อนี่นี่ จุเนื้ออย่างเดียวมีตับมันเหนือจ้ะเด้อผักกริ้วกับมุมี มาตรงจ้ะ อืม อืม สุดยอด นี่ไปหาหมอมาเมื่อวาน ร่างกายก็ไม่ค่อยนั่น ค่อยๆ รักษาสุขภาพกันด้วยจ้ะเด้อปีใหม่ละ นี่แหละ ไปเป็นโรครับมาเถอะ บุรีไม่แห้งทุกคนทุกคนด้วยจ้ะเด้อ อืม น้ำกันจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเมื่อดิบเด้อ ยันนี้ก็แอบจัดตั้งหน่อยเด้อ ของหมัก อืม หูน้ำตาไหล อืม อ่ะโอ้ย มา เอานี่ มันข้นแล้วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วหลายโพด แซ่บ ข้าวคั่วหอม นี่ มากินกันอยังนี่จ้ะเด้อขอโทษขออภัยเด้อใครบ่กินเนื้อดิบไปจ้ะ มาตรงเลยจ้ะ อืม กินน้ำหนักแซ่บน้ำนั่น ของหมักเนาะ อืม อืม อืมนะ ผู้เฒ่ากินอย่างกระเพชรเนาะ เบิดกับบ่ทราบ ใส่ดินหลายโพด ขมเริ่มตายแล้ว หมัก ขยาวขยาวใส่ หรือขวด เผ็ดพริกป่น กระดำนะ โอ้ย เนื้อประมาณ ซื้อกันมาตลาด เนื้อมันงามเนื้อบุดะ สดบ่จ้ะ ด้อยด้อยด้อย นี่จ้ะ นี่เห็นบ่เห็นบ่มากินกันดีจ้ะเด้อ ตรงเลยจ้ะ อ๋อ ฟิน อืมสุดยอด เผ็ด นะ คน มันคนคัก อืม มา โอ้มันนี่ สัตว์เบิดตัวนี้มันนี่ มา อืม เผ็ดจ้ะ เผ็ดคัก น้ำจิ้มจ้ะ เบิดถ้วย ตรงเลยจ้ะ อืม เอ้ย ผู้เฒ่ากินอย่างนั้นหูน้ำตาไหล มันเผ็ดกระบอกแซ่บเนาะเนี่ย อืม ว้ายจ้ะ อืม เอาจังหน่อย <laughs> จะได้ อืม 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 เผ็ดก็เผ็ด แซ่บก็แซ่บมา อืม คำสุดท้ายจะเด้อ สุดยอด คำว่าบนปอบเลยจ้ะเด้อแต่มันเห็นของดิบมันก็อยาก อ่าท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 า เฮ้ย มา ตรงเลยจ้ะ โอ้ย แซ่บ อันนี้จ้ะเด้อคือยังบอก เนี่ย น้ำหูน้ำตาไหล อืมอืม แซ่บครับ อ้ายไผ่บกินจ้ะขอโทษกับไผ่จ้ะเด้อเย็นนี้กันนานๆจัดทีหนึ่ง โรคภัยก็หลายแต่ให้อยากจ้ะ ถ้าไผ่ชอบคลิปเย็นนี้กิน โอ้ยเนี่ยหน้ามันขุ่น <laughs> ข้าวกลัว เย็นนี้กินจุ จุอันจุเนื้อเด้อเหมือนเดิมตับบ่มีจ้ะเครื่องในบ่มีจังไหนกะ เดี๋ยวนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดีๆจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้นี่เอ็น YouTube ต่อๆไปอะจ้าถ้าไปติดตามให้แล้วก็ขอบคุณนะจ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจังใดก็น้อง YouTube น้องใหม่เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าเด้อปีใหม่แล้ว จังใดก็รักษาสุขภาพทุกคนทุกคนนะจ้า ปีใหม่แล้วให้เฮงๆรวยๆเด้อ เดี๋ยวนี้เลยก็ฝากด้วยจ้าเด้อ ฝากติดตามให้เจนี่เด้อจ้าเด้ออ้าวขอบคุณค่ะ บ๊ายบายสุดยอดจ้ะ